ติดไหมอยู่ที่ไหน
เทปเดินครับ
เงียบเลยนะ
เงียบครับ
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เสียงไมค์เสียงไมค์เอาสายออกเลยครับ
ครับครับสายออกสายออกเลย
เทปเทปเดิน ห้าสี่สามสอง
สี่ action ท่านเป็นคนเจ้าเล่ห์ได้สัตว์ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ยอมมาแบ่งปันครึ่งหนึ่งตามที่ตกลงกันเอาไว้
เราเคยบอกกับท่านแล้วว่า ขนต้องขนเออโทษทีมัน
ห้าโอเค
ลิ้นมันพันเอาอีกทีอ่ะ
เทค
ห้าสี่สามสองคิว
ห้า
action
เราเคยบอกกับท่านแล้วไว้ว่า ขนของเจ้าสัตว์ชนิดเนี่ยมันใหญ่โตมาก แต่ตัวมันเนี่ยเล็กเพียงนิดเดียว ข้ายังแปลกใจอยู่ แต่สิ่งที่ข้าไม่สบายใจเลย เพราะได้เนื้อมาแบ่งกับเมืองของท่านเพียงนิดเดียว แต่ถึงยังไง มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ
เราไม่เชื่อท่าน ท่านจะเก็บไว้กินคนเดียวมากกว่า cut โอเค